สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family นะคะ วันนี้ก็ จอยจะมาต่อ EP ที่ 6 ประสบการณ์ในนอร์เวย์ของจอยนะคะ EP ที่ 5 จอยเล่าถึง พี่แฟรงค์ ลาป่วยอีกรอบหนึ่งเพราะว่าแกผ่าตัดไหล่นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นแกก็ลาป่วยได้1 ปี จอยก็เริ่มออกจากงานนะคะ ออกจากงานที่จอยทำอยู่ประจำก็คืองานที่ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จอยก็เริ่มมาทำขายอาหาร 100% นะคะ ก่อนหน้านั้นจอยเปิดขายจอยก็ ยังทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต 50% แล้วก็ลดลงมาเหลือ 30 อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วก็ เปิดร้านอาทิตย์ละ 2 วันบ้าง 3 วันบ้าง แล้วก็พอก็ปีแรกก็ขายดีขายดีนะคะ จอยก็ พี่แฟรงก์ก็เขาก็เริ่มแบบดีขึ้นนะคะ ทุกคนเขาก็เริ่มแบบหางานใหม่ทำนะคะ ไม่ได้แบบไปทำงานที่บริษัทขุดเจาะน้ำมันแล้วนะคะ แกก็เริ่มทำงานอย่างอื่น ก็มาได้งานแกก็ได้งานเป็นแบบเหมือนขับรถซ่อมพวก รถทรัคอะค่ะทุกคนรถแล้วก็แกก็ไปทำแต่อันเนี้ยมันก็ต้องขับรถนะคะ ขับรถไปกลับไปกลับมันก็ทำงานเกี่ยวกับขับรถมันเหนื่อยมากเลยนะคะ แล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวอะมันก็ โอ้โห ทุกคน แกก็ ทำตรงนั้นมาก็เริ่มแบบว่ารายได้ก็เริ่มแบบกลับมาคงที่เหมือนเดิม เพราะว่าจอยก็มาทำงานตรงนี้จอยก็ มีรายได้เข้าแล้วก็แต่ช่วงนั้นจอย กับพี่แฟรงก์ก็ยังแบบว่ามีเงินที่จะกลับเมืองไทยทุกปีอยู่นะคะ ทุกคนมาวันหนึ่งนะคะ ทุกคน เหตุการณ์ไม่คาดคิดของพวกเราก็ เกิดขึ้นนะคะ จอยก็ทำงานไปขายของไปวันหนึ่งลูก แม่ย่าก็เดินมาหาจอยเนาะเดินมาก็จอยก็ เอาปอเปี๊ยะใส่ถุงให้แกไปกินที่บ้านบ้างว่าครั้งละ2 ชิ้น 3 ชิ้นเพราะแกอายุเยอะแล้วแกก็กินได้ไม่เยอะนะคะ ทุกคนก็ เอามากินเนาะทุกคนก็เวลาผ่านไปผ่านไป จอยก็เปิดร้านมา วันหนึ่ง วันนั้นอะจอย ยังหลับอยู่นะคะ หลับอยู่เลยประมาณ8 โมงนี่แหละค่ะ8 โมงเช้าเนาะ8 โมงเช้าจอยก็ลัง8 โมงเช้า9 โมงเช้านี่แหละค่ะจอยจำแบบคร่าวๆไม่ได้นะ ก็ยังหลับอยู่ปุ้ยอยู่เลยพี่แฟรงก์ก็ตื่นเช้ามาแกก็ไปส่งน้องโซเฟียน้องโซเฟียเข้าป.1นะคะ เข้าป.1พอดีเลยตอนนั้นอะ เข้าป.1แล้วก็ น้องก็กำลังเข้าโรงเรียนนะคะ เข้าเรียน แล้ว จอยก็กำลังนอนโอ้โหหลับสบายเลยนะคะไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรไม่ได้แบบว่ามีอะไรมา สะกิดให้เราแบบว่าเป็นแบบ เขาเรียกอะไรถ้าเป็นคนไทยก็เหมือนกับเป็นลางเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบอะไรเลยนะคะ ก่อนหน้านั้นจะเล่าให้ฟังก่อนหน้านั้นอ่ะคุณย่าเขา เหมือนประสบอุบัติเหตุแกล้มนะคะ แกล้มแล้วทีนี้ก็ ข้อขาแกมันหักนะคะ ก็เลยเข้าเฝือก นะคะทุกคนแกก็เข้าเฝือกวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ แกจะไปโรงพยาบาลไปถอดเฝือก นะคะจะไปถอดเฝือกแกก็นัดรถนัดอะไรเรียบร้อยรถจะมารับแกประมาณ 9 โมงเช้านะคะแกบอก 9 โมง 9 โมงครึ่ง 10 โมงเนี่ยแหละค่ะ จะมารับแกเนาะ แล้ววันนั้นพี่แฟรงก์ก็หยุดพอดีไม่ได้ไปทำงานเหมือนกัน จอยก็ไม่ได้ไปทำงานจอยก็ยังไม่ได้มาเปิดร้านนะคะ ก็ พี่แฟรงก์ก็ ก่อนที่แกจะออกไป ส่งลูกแกก็บอกกับจอยนี่แหละว่า วันนี้ฉันจะ ไป เยี่ยมแม่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกเนาะแกฉันจะไปเยี่ยมแม่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ แกก็ไป ก็ไปเจอเหตุการณ์ที่ ไม่คาดฝัน ก็ไปเจอแม่นอนฟุบอยู่ข้างเตียงนะคะ พี่แฟรงค์เล่าให้ฟังขณะนั้นบอกว่าแกก็ แกกำลังจะแต่งตัว จะให้รถมารับแกไปโรงพยาบาลไปถอดเฝือก นะคะทุกคนก็ไปเจอเหตุการณ์นั้นก็แม่แกก็ฟุบ อยู่ตรง เตียงนะคะ แกก็ช่วยปั๊มหัวใจ แกก็มีประสบการณ์ทางด้านนั้นอยู่แล้วเพราะว่าแกทำงานเกี่ยวกับ ขึ้นลงขึ้นเรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแกก็มีประสบการณ์ ช่วยคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแกก็ช่วย นะคะแล้วก็ รถ ambulance ก็อยู่ใกล้ๆตรงที่ อพาร์ตเมนต์คุณย่าอยู่พี่แฟรงค์ไม่โทรค่ะพี่แฟรงค์วิ่งเลยพี่แฟรงค์บอกพี่แฟรงค์วิ่งเลยวิ่งไปบอกเขาว่าเนี่ยแม่ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รีบพากันมาก็มาช่วยปั๊มหัวใจคุณย่า ครึ่งชั่วโมง45นาที หลังจากนั้นไม่ฟื้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณย่าไม่ฟื้นแล้วนะคะ พี่แฟรงค์ก็เลย นั่นแหละ พี่แฟรงค์ก็เลยโทรหาจอย โทรหาแกก็ตอนนั้นแกก็พูดอีกคำหนึ่งจอยก็ไม่เข้าใจว่าอะไร แต่แกก็พยายามบอกว่าแม่ ไม่อยู่กับเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษนะคะที่แบบว่ารื้อฟื้นความแบบ จอยเคยอยู่กับคุณย่ามา แล้วจอยก็แบบ ปีนั้นพอดีอะ ทุกคน จอยทำเรื่อง ให้น้าผู้ชายน้าชายจอยอะลง มาหาจอยเพื่อมันจะมาช่วยขายของ จอยทำเรื่องให้แกมาอยู่กับจอย3 เดือนนะคะ ก็ จอยก็อุ้ยวาดฝันไว้ว่า น้าจะมาเจอไหนๆก็แม่พ่อก็ไม่ได้มานอร์เวย์อยู่แล้วแต่น้ามีโอกาสที่จะได้มา ก็อยากให้น้าเจอครอบครัวอยากให้น้าเจอคุณย่าที่ใจดีที่สุดของจอยที่นี่อยากให้น้าเจอแต่ว่าน้าก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอคุณย่านะคะ ก็ พี่แฟรงก์ก็โทรไป ก็บอกว่า แม่ไม่อยู่กับเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย จอยก็รีบรีบลุกขึ้นมา วิ่งแบบไม่ได้แบบ ใส่มาทั้งชุดนอนค่ะทุกคน มาทั้งชุดนอนแล้วก็ขับรถมาอพาร์ตเมนต์คุณย่า มาถึงก็มีคุณลุง อูล่ะกับ พี่แฟรงค์ยืนกอดกันอยู่นะคะทุกคนแล้วก็คุณหมอก็ยังช่วยปั๊มหัวใจคุณย่าอยู่นะคะ ยังช่วยปั๊มหัวใจคุณย่าอยู่เนาะ วันนั้นจอยจำได้เลยว่าวันที่แกเสียก็คือวันที่12 มิถุนา วันที่12 มิถุนา ขอโทษนะคะทุกคนที่เล่าเรื่องเศร้าๆให้ทุกคนได้ฟังแต่มันเป็นช่วงชีวิตของจอยจริงๆนะคะมันเป็นช่วงชีวิตของจอยจริงๆคือ จากที่แบบว่าพี่แฟรงค์ ไม่ได้ทำงานแล้ว รายได้ของเราก็ลดลง ก็เป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดแล้วพี่แฟรงค์ก็เริ่มที่จะดีขึ้นมีงานทำอีกรอบหนึ่ง จอยก็เริ่มมาเปิดร้านมีรายได้เข้าเหมือนเดิม แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ มาพาก ชีวิตคนที่เรารักไปอีกครั้งหนึ่งก็ หัวใจของพวกเราก็ สลาย พี่แฟรงก์ก็เลย น้องโซเฟียไม่เคยอยู่กับใครเลย พี่แฟรงก์ก็เลยโทรไปหาคุณครูน้องโซเฟียว่า จะไปรับน้องโซเฟียมาหาย่านะ ย่าไม่อยู่กับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณครูก็ร้องไห้เอาน้องโซเฟียมายืนอยู่หน้าข้างหน้าห้อง มารอป๊าป๊า แฟรงก์ก็พาน้องโซเฟียมานะคะ นั่นแหละก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า ขอโทษนะคะทุกคนขอโทษจริงๆที่เล่าให้แบบ เป็นเรื่องเศร้าๆแต่ก็อย่างที่บอกนะคะมันก็เป็นช่วงชีวิตของจอยเนาะมันก็ เริ่มดีขึ้นแล้วแต่มันก็ ทำไมมาเป็นแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน จริงๆแล้วจอยไม่อยากเล่า EP นี้เลย จอยถึงแบบค้างไว้แบบผ่านมาตั้ง2วันจอยไม่เล่าต่อกันนะคะ เพราะว่า EP นี้มันเป็น EP ที่เศร้าจริงๆของจอยสำหรับจอยเนาะ ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะเล่าอยากจะผ่านมันตรงนี้ไปแต่ว่า ไหนๆจอยก็ได้เล่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนได้เล่าตั้งแต่ EP 1มาแล้วแล้วมาถึง EP นี้จอยจะข้ามไปก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงชีวิตของจอยจริงๆที่อยู่นอร์เวย์นะคะมันเป็นช่วงชีวิตตรงนี้จริงๆ เพื่อจอยจะพวกเราจะผ่านตรงนี้ไปก็โอ้ยแบบ นานเหมือนกันนะคะทุกคน นานมาก จอยตอนนั้นจอยทำงานไม่ได้เลยไม่เปิดร้านเลยนะคะก็เป็นไม่เปิดร้านเป็นอาทิตย์เลยจอยก็ปิดไปเลย พอ เขาปั๊มหัวใจเสร็จพวกเราก็ยังอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะแกก็เสียในอพาร์ตเมนต์ของแกนั่นแหละค่ะทุกคนไม่ได้เอาไปโรงพยาบาลไม่ได้เอาไปอะไรเลยเพราะว่าหมอก็มาปั๊มหัวใจ แล้วก็ ก่อนที่คุณหมอจะเข็นคุณย่าออกไปไว้ที่ ห้อง เก็บ คนเสียชีวิตนะคะทุกคนก็เลย จอยก็ได้มีโอกาส กราบเท้าคุณย่านะคะกราบเท้าแล้วก็จอยก็บอกว่า จอยขออโหสิกรรม จอยจะรักคุณย่ารักคุณแม่ไปตลอด คุณแม่จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดนะคะอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่จอยมาอยู่จอยจะพยายามถ่ายรูปถ่ายอะไรของคุณย่าไว้หมดเลยนะคะถ่ายรูป เวลาเรามีความสุขเวลาเราไปจอยไปหาคุณย่าน้องโซเฟียไปกอดคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยคุณย่าทำอาหารให้กิน ทำทุกอย่างให้กิน จอยจำได้ทั้งหมดเลย ขนาดตอนที่ วันฝังคุณย่าเขาก็ต้องแบบว่าทำสมุด ไว้อะไรให้คุณย่าเนาะเขาก็ลูกๆเขาหลานๆเขาก็ไม่มีใครมีรูปคุณย่าที่ใหม่ๆเลยเขายังแบบมาถามกับจอยเลยนะว่าจอยเธอมีรูปสวยๆของแม่ไหมเอาให้ฉันหน่อยฉันจะได้แบบทำรูปเป็น สมุดไว้อะไรให้คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจอยก็เลยหาให้เขา จอยก็มีรูปคลังของคุณย่าไว้ตลอดเนาะ แบบ ถ่ายกับคุณย่า ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนั่นแหละ ก่อนหน้านั้นคุณย่าแกก็อยู่คนเดียวคุณลุงก็ไม่ได้แบบมีแฟนแล้วตอนนั้นเนาะเขาก็ เวลา คุณย่าทำกับข้าวก็จะให้คุณลุงไปกินกับแกทุกวันทุกวันนะคะก็เขาจะได้มีเพื่อนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บางวันก็โทรให้พวกเราให้พี่แฟรงค์ให้จอยไปกินบ้างถ้าเกิดวันไหนจอยว่างเนาะช่วงนั้นจอยก็ทำงานเยอะมากนะคะพี่แฟรงค์ก็ไม่ได้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามวันไหนว่างๆก็จะไปหาคุณย่า วันไหนพี่แฟรงค์ไม่อยู่จอยอยู่กับน้องโซเฟียสองคนเลิกงานอย่างเงี้ยจอยกลับบ้านไปอาบน้ำเสร็จก็พาน้องโซเฟียกินข้าวเสร็จก็จะขับรถมาพาน้องโซเฟียมาหาคุณย่าตลอดเลยนะคะที่อพาร์ตเมนต์เนาะ ก็จะไปมาหาสู่กันประจำจนคนเพื่อนของคุณย่าบอกว่าหลานกับลูกสะใภ้เธอมาหาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่แบบคนอิจฉาคุณย่าว่าโอ๊ย ทั้งย่าทั้งหลานทั้งลูกสะใภ้มาหาบ่อยดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย จอยก็ ผูกพันค่ะผูกพันกับคุณย่านะคะทุกคนก็ได้มีโอกาสอยู่กับคุณย่าตั้ง7 ปี 8 ปีนะคะทุกคนที่รู้จักที่อยู่กับคุณย่าเนาะจอยก็รักคุณย่าคุณย่าจอยก็หวังว่าคุณย่า ไม่ได้หวังหรอกจอยก็รู้ว่าคุณย่าก็รักจอยเหมือนกันนะคะทุกคนแกก็เป็นห่วงคอยเป็นห่วงคอยเป็นใยจอยตลอดเนาะ EP นี้จอยก็ เล่าเนี่ยค่ะจงแบบมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ EP หน้าจะไม่เศร้าแล้วนะคะก็คือจะเริ่มต้นทำชีวิตใหม่แล้วเนาะ EP นี้ก็เศร้านิดนึงนะคะทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยว จอยจะ ไปทำกับข้าวทำอะไรแบบขายของแล้ววันนี้วันศุกร์นะคะก็เดี๋ยวจะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีลูกค้าไหมแต่อากาศก็ดีอยู่นะคะวันนี้เนาะก็ชีวิตเราก็ต้องสู้ต่อไปคนเราเนี่ยแหละค่ะถึงบอก คนเราชีวิตมันไม่แน่นอนเราจะไปเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด อย่าบอก กับครอบครัวกับคนที่เรารักกับญาติผู้ใหญ่กับอะไรที่เกิดว่าเรา ยังมีชีวิตอยู่บอกรักกันดูแลกัน ให้เต็มที่ที่สุดนะคะทุกคนเดี๋ยวเวลาที่เกิด ว่า วันไหนใครไม่อยู่แล้วจะมานั่งเสียใจว่าทำไมเราไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนี้ให้คนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ฝากเพื่อนๆ เอาไปเป็นข้อคิด ดีๆให้กับชีวิตของตัวเองนะคะใครที่แบบว่า ยังมีพ่อยังมีแม่อยู่ก็ให้ดูแลท่านให้ดีที่สุด ในวันที่ท่านมีชีวิตอยู่นะคะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย